สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะตาลจะมารีวิวมาสคาร่าคิ้วแล้วก็เจลตกแต่งขนคิ้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าตาลเป็นคนหนึ่งที่เห็นรูปดารานะ แล้วตาลก็อยากทำตามบ้างก็คือเห็นรูปแม่ชม เห็นรูปคุณดิวอริสราที่เขามีคิ้วตั้งคิ้วอุยคิ้วฟูอย่างเงี้ย เราก็อยากแบบอยากได้มีแบบเขาบ้างนะ แต่ว่าก็คือไม่ดูคิ้วตัวเองเลยนะคะว่ามันคือได้แค่นี้นะคะ ก็คือคิ้วตัวเองเนี่ย บางมากนะคะ ก็คือ มันไม่แบบไม่สามารถที่จะทำให้แบบมันหนาแล้วมันอุยฟูขนาดนั้นได้นะคะ แต่เราก็แบบอยากมีอยากเป็นไง เออ ซึ่งไม่เพียงแค่บางเท่านั้นนะคะ พอมาใช้ผลิตภัณฑ์ตกแต่งขนคิ้วเนี่ย ก็จะพบเลยว่าแบบตัวเองเป็นคนที่คิ้วดื้อมาก คืองงว่าแบบนอกจากบางแล้วอ่ะมันทำไมถึงดื้อ คือปัดแล้วมันก็ไม่ไป คือบางคนอ่ะตาลเห็นอ่ะเขารีวิวแล้วเขาปัดไปปัดสวยปัดตั้งเราก็แบบเออคิดว่าคิ้วเราบางเราจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ใช่นะคะ คือลองแล้วเนี่ยคิ้วดื้อด้วยนะคะ ดังนั้นอ่ะตาลก็เลยแนะนำว่าถ้าใครเป็นแบบตาลนะคะ ก็คือคิ้วบางหรือคิ้วดื้อเนี่ย ก็ลองมาดูรีวิวอันนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจค่ะ ว่าจะเลือกตามอันไหนดีนะคะ ซึ่งในการรีวิวในวันนี้นะคะ ตาลจะเทียบกันให้เห็นจะๆเลยค่ะ ข้างหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่ง อีกข้างหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อให้เห็นชัดๆเลยว่าอันไหนน่าตำน่าโดนนะคะ และท้ายคลิปค่ะ ตาลจะทำสรุปไว้ให้เลยนะว่าแต่ละอันเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็อันไหนน่าตำอันไหนน่าโดน อันไหนคุ้มค่าเงินมากกว่ากันค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ตาลเลือกมาวันนี้นะคะ ก็มีแต่ตัวดังๆเด็ดๆทั้งนั้นเลย ตาลว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ อันเนี้ยมันก็ติด favorite ของแบบบตบกหลายๆท่านเลยนะคะ ซึ่งตาลก็เป็นคนหนึ่งที่สอยตามค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เอาให้เห็นแบบอ่ะเร็วๆก่อนละกันนะ ประมาณนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวทีละอันเลยนะคะ เอาเป็นว่าไม่รอช้าดีกว่า ไปดูกันเลย สำหรับตัวแรกที่ตาลหยิบมารีวิววันนี้นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลย Kate ทรี ดี Eyebrow Color ค่ะ ซึ่งตาลก็บอกเลยนะว่า Kate อ่ะเขาดังในเรื่องผลิตภัณฑ์พวกเกี่ยวกับจัดแต่งขนคิ้วอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้หลังจากที่ตาลลองปัดดูนะคะ ก็จะเห็นว่า การปัดเนี่ยค่อนข้างง่ายโอเคนะ แต่ว่ายังมีโอกาสที่มันจะไปเลอะผิวบริเวณคิ้วเราอะค่ะ แต่ว่าข้อดีคือพอมันเลอะแล้วเนี่ยมันสามารถเช็ดออกได้ง่าย คือไม่ได้ขนาดว่าแบบเลอะแล้วเลอะเลยนะ อันนี้ก็คือแบบสามารถเช็ดออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในการปัดเนี่ย มันยังแบบเหมือนเวลาที่เราปัดซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยค่ะ เพื่อให้แบบจัดขนคิ้วเราอะเนาะ มันก็ไม่ได้เป็นจับเป็นก้อน อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าตัว Kate เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์มาสคาร่าคิ้วที่มีสีนะคะ มีอยู่ เจ็ด เฉดสีให้เลือกสรรเลยนะ แล้วก็ข้อดีของการมีสีเนี่ยมันก็สามารถเพิ่ม volume ให้กับขนคิ้วเราได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า หัวใจหลักของการปัดอันนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากคิ้วตั้งคิ้วอุยคิ้วฟูเนาะ volume มาเพิ่มพอได้ แต่ว่าในแง่ของการเซตขนคิ้วอะตาลมองว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบเซตได้ขนาดว่าปัดไปทางไหนไปทางนั้นขนาดนั้นนะคะ ถามว่ามันดีกว่าการไม่ปัดไหม มันก็ดีกว่าก็คือตั้งกว่าแบบไม่ได้ปัดนะ แต่ว่า มันไม่ได้ขนาดว่าปัดไปทางนี้เพื่อชี้ไปทางนี้มันจะชี้มันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ ตาลว่าอันเนี้ยก็ดีประมาณนึงนะคะ แล้วก็ในแง่ของราคาราคาน่ารักค่ะแค่สามร้อยกว่าบาทเท่านั้น แล้วก็ได้มาเป็นแท่งใหญ่แบบนี้เลยค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่สองที่นำมาเปรียบเทียบในวันนี้นะคะนั่นก็คือของ Benefit Gimme Brow นี้เลย ตัวนี้ก็ตัวดังเหมือนกันนะคะ ของ Benefit ก็ดังเรื่องขนคิ้วมากๆเหมือนกันนะคะ หลายๆคนก็ใช้แล้วก็ชอบนะคะ ตาลก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ตัวนี้มานะ แล้วก็มาลองใช้นะคะเออซึ่งตาลบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าไซส์ที่ตาลได้มาเนี่ยมันจะเป็นไซส์แบบมินินะ หลังจากที่ได้ลองปัดขนคิ้วแล้วเนี่ยนะคะ ตาลมองว่าของ Benefit เนี่ยจะค่อนข้างปัดได้ง่ายกว่าของตัว Kate นะคะ คือปัดแล้วเนี่ยโอกาสในการเลอะผิวบริเวณขนคิ้วเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่า อาจจะเป็นด้วยการออกแบบของหัวแปรงของเขานะคะ แล้วก็เหมือนกันกับ Kate เลยก็คือถ้ามันเลอะขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถเช็ดออกได้ง่าย คือไม่ได้เป็น stain แบบอยู่ยืนยงขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในแง่ของการจับตัวเป็นก้อน ก็ไม่จับตัวเป็นก้อนเหมือนกันนะคะ สามารถปัดซ้ำได้หลาย ๆ ครั้งค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเซตตัวของขนคิ้วนะคะ ตาลมองว่าตัวนี้ค่ะของ Benefit อ่ะค่อนข้างสามารถเซตทรงขนคิ้วได้ดีกว่าของ Kate นะคะ จะสามารถเรียงเส้นสวยแล้วก็กำหนดทิศทางได้มากกว่าของ Kate ค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าปัดไปทางไหนแล้วไปทางนั้นนะคะ แต่เทียบเนี่ยก็มองว่าดีกว่าค่ะสำหรับเฉดสีนะคะของ Benefit เขาก็มีให้เลือกประมาณ สาม เฉดสีค่ะ อันนี้ที่ตาลดูจากเว็บ Sephora นะคะ ก็มีให้เลือกเยอะประมาณนึงค่ะ แต่ถ้าจะเทียบแค่คุณภาพอย่างเดียวก็คงไม่ได้ถูกไหมคะ ก็คงต้องเทียบราคาด้วยของ Benefit เนี่ยเขาดีกว่าก็จริงนะ แต่ว่าตาลว่าด้วยราคาเขาก็แรงมากอยู่นะ เพราะราคาเนี่ยไซส์เล็กอย่างเงี้ย หนึ่งจุดห้า กรัมอ่ะก็ หกร้อยสามสิบ บาทนะทุกคน อันนี้คือตาลดูจากเว็บ Sephora นะคะ ก็ ราคาก็ตามคุณภาพเลยค่ะ เดี๋ยวตาลจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะคะว่าเนี่ยแหละค่ะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างผลที่ได้ของการปัด Kate นะคะ Kate ก็จะเป็นด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็น Benefit ค่ะ ให้ดูกันจะๆเลยว่า มันต่างกันยังไงนะคะ สำหรับคู่ถัดไปที่จะมารีวิวในวันนี้นะคะนั่นก็คืออยู่ในหมวดของเจลปัดคิ้วค่ะ ซึ่งเจลปัดคิ้วเนี่ยจะต่างจากมาสคาร่าคิ้วนะคะ ก็คือมันจะไม่มีสีค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการแบบแค่อยากจะจัดทรงขนคิ้วนะคะ ให้มันตั้งอะไรแบบนี้ปรับทิศทางของขนคิ้วเท่านั้นเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องการที่จะ กลบสีคิ้วเปลี่ยนสีคิ้วอย่างแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ไม่เน้นในเรื่องของการเพิ่ม volume ขนคิ้วด้วยค่ะ ซึ่งตัวที่ตาลนำมาเปรียบเทียบในวันนี้นะคะ ตัวแรกที่นำมาก็คือของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ Brow Coat อันนี้เลย ตัวนี้นะคะจากที่การปัดให้ดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่า เขาอาจจะยังไม่สามารถเอาคิ้วดื้อๆของตาลอยู่นะคะ คือเวลาปัดแล้วเนี่ยปัดอยู่นานเหมือนกันพยายามจะปัดให้มันแบบชี้เป็นทิศทางที่เราต้องการนะคะ แต่ว่ามันก็ยังอาจจะแบบไม่สามารถเซตคิ้วของตาลได้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะคะ คือตาลเห็นน่ะของหลายๆคนที่เขารีวิวอ่ะเขาก็แบบสามารถเอาอยู่นะ แต่ว่าตาลอาจจะคิ้วดื้อมากจริงๆค่ะ มันแบบปัดแล้วไม่ไปจริงๆอะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของราคาของเขานะคะ ราคาค่อนข้างน่ารักค่ะ แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง สำหรับตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นของ Benefit ค่ะ Benefit อีกแล้ว เพราะของเขาดังจริงๆนะ ในเรื่องของขนคิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ twenty-four hour brow setter ค่ะของ Benefit นะคะ
ตัวแปรงที่เขาออกแบบมานะคะ จะมีด้านที่เป็นซี่ยาวกับซี่สั้นค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้ใช้ด้านที่เป็นซี่ยาวอะค่ะ แปรงให้ทั่วขนคิ้วเลย ขั้นตอนนี้นะคะ ก็เพื่อ make sure ว่าคิ้วเราอะจะโดนเจลเคลือบด้วยทั่วกันค่ะ ถัดไปนะคะจะใช้แปรงด้านที่เป็นซี่สั้นค่ะ ปัดช้าๆไปที่ขนคิ้วของเราค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการเซตขนคิ้วของเราให้ไปในทิศทางที่เราต้องการค่ะ
จากการปัดเลยเนี่ยจะเห็นเลยว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่เอาขนคิ้วอยู่มากๆเลยนะคะสำหรับคนคิ้วดื้ออย่างตาตาลมองว่าอันเนี้ยสามารถแบบจัดทรงขนคิ้วได้ค่อนข้างดีมากเลยอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเทียบกันกับของเอ่อของ โฟร์ ยู ทู นะคะ อันเนี้ยก็ค่อนข้างดีกว่าจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบของเรื่องราคานะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ราคาก็เอาเรื่องอยู่อีกเหมือนกันค่ะ ก็หกร้อยสามสิบ บาทนะ อันนี้คือไซส์เล็กของเขานะคะ ก็ ประมาณนี้เลย แต่ว่าก็ราคาตามคุณภาพอีกเหมือนกันค่ะ
อ่ะ รูปมาเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เทียบให้เห็นกันจะๆนะคะ ด้านหนึ่ง Benefit twenty-four hour brow setter อีกด้านหนึ่ง four U two brow coat ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆ พอจะเห็นความแตกต่างกันบ้างไหมคะ สรุปเลยนะคะ ปัจจัยแรกที่ใช้ในการตัดสินนะ ก็คือการออกแบบของหัวแปรงค่ะ ของ Kate ทรี ดี Eyebrow Color เนี่ยตันให้ สี่ เต็ม ห้า คะแนนนะคะ เนื่องจากว่ายังมีเลอะตรงผิวบริเวณคิ้วได้อยู่นะคะ ในขณะที่ Benefit Cosmetics Gimme Brow เนี่ยได้ สี่จุดห้า เต็ม ห้า เนื่องจากว่าเลอะได้ยากกว่านะคะ ในขณะที่ four U two brow coat ค่ะ เป็นเจลใสไม่เลอะอยู่แล้วนะ แต่ว่าในการแปรงทั่วขนคิ้วเนี่ยแต่ยังให้คะแนน สี่จุดห้า ได้น้อยกว่าของ Benefit twenty-four hour brow setter นะคะ ที่ได้ ห้า เต็ม ห้า เพราะเขาออกแบบหัวแปรงเนี่ยมี สอง ด้าน ด้านซี่ยาวเนี่ยทำให้เราสามารถแปรงได้ทั่ว ขนคิ้วเลยนะ แล้วก็ซี่สั้นเนี่ยทำให้เราอะสามารถเซตทิศทางปัดทิศทางขนคิ้วได้ดีค่ะ สำหรับการเซตขนคิ้วให้ไปในทิศทางที่ต้องการนะคะ ตาลให้ Benefit twenty-four hour brow setter เจลใสของ Benefit เยอะที่สุดเลยนะคะ คือ สี่จุดห้า เต็ม ห้า ค่ะ รองลงมาเป็น Benefit Cosmetics Gimme Brow นะคะ ได้ สี่ เต็ม ห้า และถัดไปคือ Kate ทรี ดี Eyebrow Color สามจุดห้า เต็ม ห้า และสุดท้ายคือ four U two brow coat ค่ะ ได้ สาม เต็ม ห้า ค่ะ สำหรับการเพิ่ม volume ให้ขนคิ้วนะคะ ตาลให้คะแนน Kate ทรี ดี กับ Benefit Gimme Brow เท่ากันเลยค่ะ สี่จุดห้า เต็ม ห้า นะคะ ในขณะที่เจลใสเนี่ยขอไม่พูดถึงนะคะ เพราะเขาเป็นเจลใสค่ะ สำหรับการจับตัวเป็นก้อนนะคะ ให้คะแนน ห้า เต็มทุกอันเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีอันไหนจับตัวเป็นก้อนเลยค่ะ สำหรับความหลากหลายของเฉดสีนะคะ ตาลก็ให้คะแนน Kate กับ Benefit คะแนนเท่ากันเลยนะคะ ของ Kate เนี่ยมี เจ็ด เฉดสีนะคะ ส่วน Benefit มี แปด เฉดสีนะคะ ก็ค่อนข้างหลากหลายพอๆกันนะคะ ก็ให้ ห้า เต็มไปเลย ในด้านของความติดทนนะคะ ตาลก็ให้ทุกตัว ห้า คะแนนเต็มเท่ากันหมดนะคะ ก็คือพอปัดแล้วเซตยังไงก็อยู่ยังไงไม่มีเหี่ยวระหว่างวันนะคะ แล้วก็ไม่มีเลอะระหว่างวันด้วยค่ะ ในด้านราคาและความคุ้มค่านะคะ ตาลขอให้ Kate คะแนนเยอะที่สุดเลยค่ะ เนื่องจากว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ราคาน่ารักน่าคบหานะคะ ส่วนของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ได้คะแนนรองลงมานะคะ เนื่องจากว่าผลลัพธ์อาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะ แม้ราคาของเขาจะถูกที่สุดค่ะ ส่วนของ Benefit นะก็ได้คะแนนต่ำที่สุดเลย เนื่องจากว่าอย่างที่เห็นนะ ขนาดเล็กเนี่ยก็ปาไป หกร้อย กว่าบาทแล้ว ไซส์จริงเนี่ยก็คือหลักพันนะคะ
ที่ตาลขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้ออันไหนดีนะตาลมองว่าถ้าสมมติว่าคนที่คิ้วบางแล้วก็อยากเพิ่ม volume ของขนคิ้วเนี่ยอาจจะเอนเอียงไปทางมาสคาร่าคิ้วมากกว่านะคะ ก็คือมันจะเพิ่ม volume ให้กับขนคิ้วเราด้วย แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีขนคิ้วของเราได้ด้วย ก็จะทำให้ดูเข้มขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอ่ะเน้นในเรื่องของการปรับทิศทางของขนคิ้ว อันนี้จะแนะนำเป็นเจลตกแต่งขนคิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยที่ชนะเลิศนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวมาสคาร่าคิ้วแล้วก็เจลปัดคิ้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ และสำหรับใครจะเลือกซื้ออันไหนชอบอันไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนด้วยค่ะ ก็เลือกกันตามสะดวกเลย และสำหรับวันนี้ค่ะตาลก็คงต้องลาไปก่อนแล้ว แต่เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามว่าคราวหน้าตาลจะมารีวิว หรือว่ามาแนะนำ how to อะไรกันอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บางคนก็อาจจะคิดนะคะว่า เอ๊ะ ตาเนี่ยแบบตั้งใจจะซื้อมาสคาร่าคิ้วหลายๆอันเพื่อมารีวิวหรือเปล่า บอกเลยว่าเปล่าค่ะทุกคน คือจริงๆอ่ะซื้อมาใช้นะคะ คือซื้อมาใช้เนี่ยก็คือมันสืบเนื่องมาจากว่าซื้อมาแล้วเนี่ย คือปัดแล้วอ่ะมันไม่ไป เออ มันปัดแล้วมันเอาไม่อยู่อะไรเงี้ย เราก็เลยต้องไปซื้ออันอื่นเพิ่ม แล้วพอไปซื้ออันอื่นเพิ่ม มันก็อาจจะดีขึ้น แต่มันก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันดีกว่านี้ได้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือก็ยังไม่รู้ตัวไงว่าตัวเองเป็นคนคิ้วดื้อไง ก็เลยแบบซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเหมือนแบบคิดว่าต้องได้กว่านี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมีสี่อัน คนเดียวมีสี่อันทำไมก็ไม่รู้นะคะ อันเนี้ยก็เลยแบบแค่จะอธิบายค่ะ